สวัสดีค่ะ เจอกับพี่แอลอีกแล้ว ในช่อง Madam L เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พี่แอลพามาเบิง มาอัปเดต <laughs> กกยางนาที่ปลูกในสวนยางนานะคะ พี่น้อง ที่ถ้าผู้ใดตามคลิปพี่แอลสิฮู้จัก โอ้ย ยุงหลายค่ะพี่น้อง จะฮู้จักว่าพี่แอลปลูกกกยางนาในป่ายางเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ได้ 3 ปีแล้วนะคะ นี่ ดูคลิปเก่าๆ เด้อ มันจะมีที่พี่แอลทำคลิปไว้อยู่ นี่ 3 ปี ก็ต้นก็ลงเชื้อเห็ดมั่ง ก็บ่ลงมั่งค่ะ ต้นนั้นมาปลูกธรรมชาติก็มีอยู่ค่ะ นี่ มันก็จะต้นใหญ่หน่อย ก็จะมีกกบากแน่ กกยางนาแน่นะคะ นี่ ในร่องยางนะคะ นี่ มันก็จะยังไม่ออกเห็ดนะคะ แต่จะมีเห็ดอีหยังบุ เห็ดทั่วไป นี่ค่ะ ต้นเขาก็ไม่ใหญ่ นั่นนะคะ นี่ก็จะเป็นร่องยาง นี่ได้ 3 ปี ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง เขาก็สิกินปุ๋ยนำกกยาง กกยางที่เฮากรีดนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดู ตัวนี้ก็จะสิต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะตัวนี้ แต่ว่าถ้าลงเชื้อเห็ดนะ ปีที่ 2 หรือปีที่ 3 เขาก็สิได้เห็ดให้ได้กินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ปลูกในร่องยางนาเด้อค่ะเด้อ ปลูกในร่องยางนาค่ะ ต้นสวยบ่ค่ะ ต้นสวยอยู่เนาะค่ะเนาะ ต้นใหญ่อยู่นะ นี่ เกษตรก็มีทั่วไปนะคะ โตข้างเทิงก็สิใส่รุ่นหลังปีต่อมา แต่ว่ามันหาสิบ่กกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ปีเดียว 2 ปีค่ะ <laughs> มาอัปเดตปันเบิงเนาะค่ะเนาะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าคลิปหน้าเราจะได้เจอเห็ดละโงกเนาะ